มึงแน่ไหม
เอาเข้มไปไหนกูไม่บอกเลยเอาเข้มไปไหน
ฝีมือมึงแน่แค่นี้เหรอ
กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับขึ้นมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะเพื่อจะไปตาม ช่วยไอ้เข้มนะทุกคนก็ เมื่อวานเนี่ยคือผมตามหาท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับผมคือผมไม่เจอแกเลยก็วันนี้ก็เลยกลับมาที่ใหม่นะที่เคยนัดเจอกับแกนะ ก็เลยวันนี้ต้องขึ้นไปด้านบนนี่นะตามร่องน้ำนี่เลยก็วันนี้อาจจะเจอแกนะเพราะ ผมไม่ได้นัดกับแกเนี่ยคือ ก็ไม่ก็จะไม่ได้เจอเลยนะ ก็วันนี้เดี๋ยว ลองขึ้นไปดูนะครับแกอาจจะอยู่ด้านบนก็ได้นะทุกคนแต่ เส้นทางนี้ทุกคนน่าจะจำได้นะก็ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นถ้ำของไอ้สมิงนะที่ผมเคยมาขังไว้แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับทุกคน ก็ วันนี้ก็เช้าเลยนะผมมาแต่เช้าเลยเพื่อจะมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคนก็เมื่อวานกลับไปนี่ก็มืดนะ คือโอ้โห เกือบไม่ไหวเกือบบ้านไม่ไหวอะทุกคนคือผมโดนไอ้เพชฌฆาตนั่นก็กระทืบด้วยฟันด้วยดีที่มันฟันผมไม่เข้านะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบเดินทางขึ้นไปนะทุกคนก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ไม่รู้ตอนนี้ไอ้เข้มเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ขอให้มันไม่เป็นอะไรนะครับทุกคนเพราะ ผมเสียไปแล้วคนหนึ่งผมไม่อยากเสียมันอีกนะทุกคนก็ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับไปทุกคน ไปทุกคน รีบเดินทางขึ้นไปกันดีกว่านะครับ วันนี้ขอให้เจอท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ไม่รู้เลย ว่าตอนนี้ไอ้เข้มเป็นอย่างไรบ้าง แต่ภาวนาให้มันไม่เป็นอะไรนะ แต่เราก็ต้องดูดีๆนะครับทุกคนว่าไอ้เพชฌฆาตตัวนั้นเนี่ย มันได้มาตาม ล่าผมอีกหรือเปล่าเพราะเมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมโดนมันกระทืบเนี่ยคือมันบอกผมมันบอกไว้นะว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเอาตัวผมนะแต่คือผมเนี่ยกลับก่อนนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนเรารีบเดินทางขึ้นไปกันดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับไป ไปทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็ได้ เข้ามาลึกแล้วนะทุกคน คือต้องเดินขึ้นไปอีกไกลนะ ดีแล้วทุกคน ที่ผมมาแล้วฝนมันตกไปก่อนนะ อันนี้ แต่เสียงน้ำนี่ก็อาจจะดังหน่อยนะทุกคน แต่เราต้องดูให้ดีนะดูหน้าดูหลังนะ ไม่รู้ว่าเพชฌฆาตเนี่ย มันได้ออกมาตามล่าผมหรือเปล่า อาจารย์อยู่ไหนก็ไม่รู้อะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยว รีบเดินทาง ไปต่อดีกว่าผมไม่อยากจะพักนะเดี๋ยวกลัวเสียเวลาเกินไปนะ ไปทุกคน ไปทุกคน เราต้องรีบเดินทางนะ อาจารย์มูเซอร์ อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ใช่เปล่าวะ ใช่อาจารย์ไหม อาจารย์ เฮ้ย ใช่เปล่าไม่รู้นะผมเรียกมั่วเลย อาจารย์ รีบก่อนทุกคน ไม่รู้ใช่อาจารย์มูเซอร์เปล่า แต่ต้องไปก่อน ใช่อาจารย์มูเซอร์หรือเปล่าครับ
ไอ้วะ
ผมเองคิง
เจ้าเพียงเหรอ
ใช่ผมเอง
โอ้
ฮะ
มาเช้าจัง
ผมรีบมาหาท่านอาจารย์นี่แหละ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค
ผมอยากให้อาจารย์ช่วยผมหน่อย
ฮะ
อยากให้อาจารย์ช่วยผมหน่อย
อะไรวะ
เรื่องไอ้เข้มไอ้เข้มผมจะค้าจับไปแล้วอ่ะ
เข้มเหรอ
ใช่
โดนจับไปได้ไงวะ
ผมไม่รู้เลยผมไปถึงเนี่ยเพชฌฆาตก็จับมันแล้วแต่ผมอะพยายามจะช่วยแล้วแต่ผมช่วยไม่ได้ผมก็โดนเล่นงานเหมือนกัน
แล้วมันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ป่าด้านนู้นนะครับท่านอาจารย์
นะ
ด้านนู้น อืมไอ้นี่วันเนี้ยผมมาหาท่านอาจารย์เมื่อวานอ่ะ ผม ออกมาจากป่าแล้วผมไปหาท่านอาจารย์แล้วผมไม่เจอผมก็เลยมาวันนี้
อืม แล้วไอ้เข้มอ่ะ
ไอ้เข้มโดนจับไปแล้วครับท่านอาจารย์ผมไม่รู้เลยตอนนี้มันเป็นอะไรบ้าง ท่านอาจารย์ช่วยได้ไหมครับ
เอ็งมาบายเลยบอก
อะไรนะครับ
เอ็งพาข้าไปได้ไหม
ได้ครับท่านอาจารย์ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นอ้อมแล้วก็ไปทางนู้นเนี่ยอาจจะเจอกัน แต่วันเนี้ยผมว่านะไอ้ที่ที่จะคาดเนี่ยน่าจะมา ตามล่าผมเพราะเมื่อวานเนี่ย ผมมาสลบไปผมโดนมันกระทืบแล้วก็โดนมันฟันทีที่ท่านอาจารย์สัก อันนั้นให้ผมอ่ะฟันไม่เข้า
เออดีแล้ว อย่างน้อยมันก็ช่วยเองได้
วันเนี้ยมัน วันเนี้ยผมว่ามันน่าจะมาตามผมนะ ผมดูผมดูทรงแล้ว
ดูก่อน ถ้ามันมาก็ดี
ครับ
ได้เล่นมันเลย
แต่มันโหดมากเลยครับท่านอาจารย์ คือไอ้วิชาที่ผม ที่ท่านอาจารย์สอนผมมาหายตัวคือมันมีวิชาแก้ด้วย
ไหนเหรอ
ใช่มันมาเจอผมผมพายที่แรกผมพายเข้มหนีได้แล้ว แต่มันก็ยังมาเจอผมคือ โอ้
อืมอ่าเข้าใจนะ
โดนมันยับเลยเมื่อวานผม
ไปกันยังเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินไปนู่น
ทางไหนนี่เหรอ
ให้เดี๋ยวอ้อมไป เพราะถ้าดิ่งขึ้นเข่าตรงลูกนี้ก็ผมว่า
สูงวะ
ใช่ครับสูงเกิน
ไป
ไปทุกคน เดี๋ยว เรารีบ ไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราต้องอ้อมไปนะ ท่านอาจารย์ ห้างใครเนี่ยท่านอาจารย์
ไม่รู้วะ เป็นห้างคนแถวนี้นะ
ทุกคน ห้างของไอ้ ไอ้นั้นหรือเปล่าเพชฌฆาตหรือเปล่ามันมาล้อดักคนหรือเปล่าท่านอาจารย์
ไม่รู้วะ
ทุกคนหรือว่า ผมผมว่าไม่น่าจะใช่นะมันคุ้นๆนะ มีมะไฟด้วย มะไฟขึ้นด้วยอะทุกคน ท่านอาจารย์ ลองรอดักมันอยู่ตรงนี้ไหม
ดักนี่เหรอ
ใช่เผื่อมันมา เอาไงดีครับท่านอาจารย์ ท่านว่าดีไหม
เดินไปหามันก่อนเหรอ
ไปหามันก่อน ได้ได้ได้
นี่มันตรงทางไง มันอาจจะเห็นเรา
ใช่ แต่ถ้าเรานั่งแอบอยู่ข้างบนเนี่ยถ้ามันมาเนี่ย แต่มันก็มีวิชาแก้แต่มันไม่น่ารู้หรอกมั้งครับว่าเรามาดักมันท่านอาจารย์
อืม
ผมว่าเส้นทางเนี่ยมันน่าจะมานะ เพราะมันบอกว่ามันจะมาตามล่าผมแต่เมื่อวานนะผมฟื้นก่อน แล้วผมก็ไปรีบแบบตามไปแต่ผมไม่รู้ว่ามันพาไอ้เข้มไปทางไหนแล้วก็ผมก็รีบไปหาท่านอาจารย์เลย แต่ผมว่ามันกลับมาตามล่าผมแน่ๆ เอาไงดีครับท่านอาจารย์
นี่ไหมเราก็อยู่ที่นี่แหละ
ได้
ไม่ไปหรอก
ทุกคนเดี๋ยว
ถ้ามันมาจริงอะนะ
ผมจะรอดักมันอยู่ตรงนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นห้างของใครนะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งเฝ้าเดี๋ยว ให้ อาจารย์เนี่ยทำวิชานะ ผมว่าน่าจะบังตามันได้อยู่นะเพราะเมื่อวานเนี่ยมันรู้ว่าผมใช้วิชาเนี่ยมันก็มีวิชาแก้นะแต่วันเนี้ยมันไม่มันมันคงไม่รู้นะว่าผมเนี่ยมานั่งรอมันนะ อ่ะทุกคนอันนี้อาจารย์โมเซอร์ก็ขึ้นไปเนี่ย อาจารย์ครับต้องใช้วิชาอะไรหรือเปล่าบังตามันไว้
เอ็งเอาใบไม้มาก็ได้
ได้ครับท่านอาจารย์ นี่ครับท่านอาจารย์โมเซอร์ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์โมเซอร์ ทำพิธีก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยขึ้นไปนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นห้างใครเลยแต่น่าจะช่วยได้อยู่นะครับอันนี้
เฮ้ยขึ้นมา
ได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นห้างก่อนนะ
เออ
ก็ทุกคน วันนี้ผมขึ้นมาบนห้างแล้วนะก็
เออ
ท่านอาจารย์ก็ทำพิธีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เออเออ เอา
อาจารย์ว่ามันจะมาไหม
นี่ข้าถือ อันนี้เนี่ย ทำให้มันมองไม่เห็นทาง
ท่านอาจารย์ได้ยินเสียงมีด นู่นนู่นทุกคน
มาแล้ว
ใช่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 ท่านอาจารย์ผมจำไม่ได้
ไม่เห็นเราหรอก รอฟังมันพูดก่อน ดูซิว่ามันจะพูดอะไร
ยังไงดีครับท่านอาจารย์
อ่ามันต้องโดน มันโดน มันไม่เห็นเรา ไอ้เงียบไว้ก่อน
ทุกคนต้องเงียบไว้นะ ตอนนี้มันคงไม่รู้ว่า พวกผมเนี่ยใช้วิชาบังตานะ ท่านอาจารย์
อืม
ท่านอาจารย์คิดว่ามันทำอะไร
มันกำลัง สะกดรอยตาม
อ๋อ เราต้องรอดูมันก่อนนะ เฮ้ย ท่านอาจารย์ผมว่ามันน่าจะดัก รอใครนะ
อืม อืม
ท่านอาจารย์จะเอาอะไรยังไงกับมันดี
แม่งดุด้วยนะ
มันมันโหดครับท่านอาจารย์อย่างเนี้ย เอาไงดีครับ ท่านอาจารย์จะให้ผมไปช่วยจัดการไหมหรือว่าท่านอาจารย์จะไปคนเดียว
เดี๋ยวข้าไปเอง อยู่นี่แหละ
ให้ ให้ผมอยู่นี่
เออ
ได้ครับเดี๋ยว ถ้าอาจารย์อยากให้ช่วยอะไรบอกผมผมจะรีบโดดลงไปช่วยเลย
เออ
ให้ทุกคน
เดี๋ยวข้าจะดูมันเอง
แต่ผมว่ามันน่าจะแอบอะไรนะทุกคนดู มันแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่นะถ้าคนเดินมาฝั่งนู้นเนี่ยไม่เห็นนะ แต่ถ้าฝั่งเนี้ยหินก้อนเนี้ยจะบังมันนะทุกคน ท่านอาจารย์จะไปเลยใช่ไหมครับ
อืม
มีอะไรผมช่วยบอกเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ท่านอาจารย์ก็จะลงไปแล้วนะ ท่านอาจารย์
เออเดี๋ยวข้าจะลงไปแล้ว
เราต้องรอดูมันนะครับ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย
มึงไม่รับปืนใจอะไรวะ
เฮ้ย อาจารย์ระวัง ท่านอาจารย์ไม่ให้ผมไปช่วยทุกคน
ยืมเงินเหรอวะ
เฮ้ย อาจารย์ให้ผมช่วยไหม เฮ้ย อาจารย์ให้ผมช่วยไหม ทุกคน ไม่ได้แล้ว ต้องรีบลงแล้วทุกคน เฮ้ย
กูไม่บอกเว้ย
บอกกูเหรอ
มึงแน่ไหม
เอาแค่มาไหน
กูไม่บอกเว้ย
เอาแค่มาไหน
ฝีมือมึงแน่แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้
โอ้ย โอ้ยทุกคน
ไปไหน
ไม่ไหวสองคนก็ไม่ไหว
ไอ้เข้มอยู่ที่ไหน
ไปกูจะบอกไอ้ควาย ไอ้พวกโง่
เฮ้ยเอามีดมาให้กู มีดมา
เฮ้ยท่าน
บอกกูใช่ไหม
อ่ะ
บอกกูไม่บอก
ไปกูต้องบอกกูวะ
ไอ้เข้มอยู่ไหน
รอให้กูตายก่อนถึงจะได้รู้
จะไม่บอกกูใช่ไหม เออ
เฮ้ย
เอออยู่ไหนของมันวะ
อาจารย์ มันหายไปไหนแล้ว
ไอ้ห่านี่แม่งแรงเยอะจริง
เราจะตามมันได้ไหมท่านอาจารย์
ตามผ้ามันได้อยู่
นี่
นะ
มีภาพหัวมันนี่ กับมีดมันท่านอาจารย์ตามที่อยู่มันได้ไหม
ตามได้ โอ้ยแรงแม่งเยอะชิบหาย
แต่มีดอีกเล่มหนึ่งกระเด็นหายไปไหนไม่รู้ท่านอาจารย์
มันกูเจออยู่แถวนี้นะ
ไหนวะ ไอ้นี่ท่านอาจารย์ลอง จับ ไอ้นี่ดูเผื่อท่านอาจารย์จะ รู้ที่อยู่มัน เราไปหาที่ ดีๆก่อนไหมครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนก็ได้
ทุกคนเดี๋ยวเรา ไปทำพิธีหาที่อยู่ของมันกันนะทุกคนเพราะตอนเนี้ยผ้าโพกหัวกับมีดคู่ของมันเนี่ยอยู่กับผมนะแต่อีกเล่มหนึ่งเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยว ผมค่อยเดินตามท่านอาจารย์ไปนะตอนนี้ผมหามีดอีกเล่มหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันมาเอานะ เพราะอันนี้ก็เป็นมีด คู่ใจของมันเลยนะทุกคน อ๋อนี่ไงผมเจอแล้ว ท่านอาจารย์ไปนู่นละ โอ้เอาไม่อยู่ทุกคน ท่านอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
อะไร
โอ้ โอ้เอาไม่อยู่จริงๆ เฮ้ย อาจารย์ ได้ยินเสียงมันไหม
แล้ว
เฮ้ย
ออกมาดิ
เฮ้ย
กูอยากโดนกูปิดที่มึงก็ออกมา
ทุกคน เฮ้ยท่านอาจารย์มันยังไม่ไป
พวกมึง
เฮ้ย
ยากแล้ว ที่จะเอาไอ้เข้มไปง่ายๆมันต้องเป็นทางของกู
เฮ้ย
กูโดนตลอดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงก็รู้ ฮะ บอกเลยเดี๋ยวมึงก็รู้
เฮ้ยเหมือนมันไปแล้วนะครับท่านอาจารย์ อันนี้
มาแรงเยอะจริง
แรงเยอะท่านอาจารย์เมื่อกี้ผมเข้าไปช่วยก็ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงไหนดีครับท่านอาจารย์ โอ้ ท่านอาจารย์ล้มทุกคน ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวไปหาที่นั่งมันก่อน
ไปครับท่านอาจารย์ แต่เราจะเจอมันใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้ผ้าพกหัวมันนะทุกคนกับมีดมันนะ
เออนี่ หนีไปไหนไม่ไกลหรอก
หายไปเลย คน ท่านอาจารย์ นั่งตรงนี้นะ
พวกเพชฌฆาตทั้งหลายแรงมันเยอะจริงเลยนะ
โอ้เยอะมากเลยครับท่านอาจารย์
เออ
เมื่อวานผมก็กลับไอ้เข้มโอ้โหผมไม่ไหวเลย แล้ว เราจะเอายังไงดีครับ ท่านอาจารย์ลองทำพิธี ดูได้ไหมครับเผื่ออาจจะเจอที่อยู่ของมัน
เดี๋ยวลองดู
เพราะตอนนี้ ลูกคู่ของมันก็อยู่กับเราแล้วมันคง ไม่มี แบบ อาวุธที่จะทำร้ายเราแล้วแต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเพชฌฆาตเนี่ย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวรอท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยทำพิธีนะผมก็จะไม่รบกวนแกนะ
มันก็ไม่ไกลนี่หวะ
อะไรนะครับท่านอาจารย์
อยู่ไม่ไกลหรอก
อยู่ไม่ไกล
เออ อยู่บริเวณนี้แหละมันแอบ
เอาทางของที่อยู่ก็ของมันก็อยู่แถวนี้
เออ
ทุกคน แล้วเราจะเจอมันไหมครับท่านอาจารย์ เจอชัวร์เลยใช่ไหม
ลองเจอลองเจอวันเนี้ย
ทุกคน ก็เดี๋ยว เราจะไปตามตัวมันเลยไหมครับท่านอาจารย์
ไป
ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวฝากติดตาม คลิปต่อไปนะเพราะผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะไปล่ามันเลยนะวันนี้นะไปทุกคนไปกันครับ